จ๊ะเอ๋ วันนี้เราอยู่กับ channel
แนวจิ๋วน้อย BPR
จิ๋วน้อย BPR
เย้
เย้ วันนี้เราจะมาทำ
วันนี้จะมารีวิว ไม้กวาด หลอกเล่นหลอกเล่น
วันนี้จะมารีวิว
เลโก้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ใช่ แล้วก็เราไม่มีนะคะ ไม่ต้องยุ่งค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
น้อง Wenyin กับโฟกัสไปเอาเลโก้กันดีกว่า
ไม่เอาอ่ะเขาเป็นคุณนายเนาะ
ก็ไม่เอาละเขาเป็นคุณนายนะ
วันนี้เรามา
จะบ้ากันไง
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของตลกค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค
โอเคนะคะ เราตื่นเต้นมากค่ะ เราจะได้เป็น challenge ของตลกนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะ ทุกคนหลีกค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะ นี่คืออยู่ใน เรื่อง
อยู่ตรงนั้น
แม่นาคพระโขนงนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เย้
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินค่ะบอกเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูจะแสดงตัวละครเป็นอัตมานะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็น
ใช่ อาตมาค่ะ
โคม เดี๋ยวหนูขออัตมา แล้วอันนี้ก็เป็นผู้ถือน้ำมนต์ที่อัตมานะคะ ผู้ถือน้ำมนต์จะโซซัดโซเซแล้วค่ะ
โอเค
โอ้โอ้อัตมาก็จะโซซัดเหมือนกัน ตลกมากเลย
โทษนะคะเก้าอี้มันตกอ่ะ โอเค
อ่ะเริ่มทำกันเลยค่ะแม่นาคพระโขนง
อันนี้เลยค่ะ เอานกจิ๊บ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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ้าวน้ำมนต์อยู่ไหน ไม่นัก อ้าวข้าวสารอยู่ไหน
จิ๊บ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 
ไอโยม มันใช่ไหมล่ะ เจ็บไหม
ไม่สบายดี
ชอบ
ชอบเล่นเจ็บ อันนี้พี่แอมบอกว่าโอ๊ย
อาจจะ เอา
พี่แอม
โทษนะคะเราสิ
อันนี้พี่แอมก็บอกเลยอาตมาแล้วล่ะ อาตมาลา
อาตมาลาละ
ก็
บ๊ายบายวันนี้ก็เดี๋ยว
บ๊ายบาย วันนี้เราก็รีวิวแค่นี้นะคะ คราวหน้าเราจะมา
ทำสลามกันนะคะ
รีวิว ใช่ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บาย